สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมลูกชายป๋าเจ๊าะนะครับ นี่ครับ มาดูแพ็คคู่ครับ หนุ่มโหดครับ ซันนี่ SY215 โอ้ครับ วันนี้เล่นแพ็คคู่เลยครับ นี่ครับ โอ้ สายโหดเขางัดกันอย่างนี้นี่เอง เฟดครับ ฝาเฟดครับ โอ้ แต่คันนี้จะหล่อกว่าครับ ดูครับ นี่ครับ สวยมากครับคันนี้ครับ ส่วนอีกคันนี้ครับ ที่เคยถ่ายอยู่ที่บ้านละโกนะครับ ปื๊ด ตอยางแปลงนี้ตอใหญ่นะครับ ดูครับ โอ้ เอาครับ งัดแข่งกันเลยครับงานนี้ครับ นี่ก็เป็นทีมงานของป๋านันนะครับ ป๋านันนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับ เป็นนายหน้านะครับ นี่ครับ ที่งัดเสร็จไปแล้วครับ นู่นทีมงานก็ฝั่งนู้นครับ ไปปะยางอยู่ครับ ส่วนแปลงนี้ก็ไม่ได้งัดตอ ไม่ได้ฝังตอนะครับ เจ้าของบอกว่ากองเอาไว้ เดี๋ยวจะเผาเองครับ นี่ครับ โอ้ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ งัดแล้วครับ โอ้ โอ้ โหดมากครับงานนี้ นี่ครับ ฝีมือระดับอาจารย์ครับ ส่วนคนขับ นี่ครับ คันนี้ครับ มวยถูกคู่ครับ แหม แต่คันนี้จะหล่อหน่อย ดูครับ พิกัดวันนี้ก็อยู่กันที่บ้านละโกนะครับ หรือว่าบ้านโนนสุวรรณครับ ตำบลแคนดงนะครับ อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานงัดตอยางครับ เนื้อที่ก็ประมาณครับ 20 ไร่ได้ครับ เพราะว่าเสี่ยตะเหมาตัดยางแปลงนี้ อยู่ในราคา 600,000 บาท ก็ตกไปไร่ละ 30,000 แล้วครับ โอ้ ฝุ่นตลบเลย นู่นครับ มีแต่ตอใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ โอ้ สวย สวยครับ สวยจัดครับคันนี้ โอ้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คันนี้เป็น 200C นะครับ FY 200C ครับ ส่วนคันนู้นจะเป็น 215 นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องลูกชายป๋าเจ๊าะด้วยนะครับ รับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอนครับ โอ้โห ดูครับ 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 งัดจนรถลอย ส่วนป๋าเจ๊าะเองนั้นก็งัดตอยูคาครับ อยู่ที่บ้านนู่นแหละครับ ฟากบ้านกระทุ่มนะครับ ยิ่งเจริญฝั่งนั้นแหละครับ ติดมูล ผมไม่มีเวลาไปถ่ายให้ดูครับ เพราะว่าต้องมาใส่ไม้ คีบไม้ให้เสี่ยตะนะครับ ช่วงนี้ก็ตัดอ้อยด้วย ไม่ค่อยมีเวลาไปหาป๋าเจ๊าะ โอ้ นี่ครับ ก็มีตอเล็กตอใหญ่ครับ ผสมปะปนกันไปครับ เปิดครับ ดูเลยครับ โหดมากครับ นี่ครับ สองคันนี้ครับ รับขุดตอยาง ตอไม้ยูคาครับ ประจำครับ ไม่ค่อยเห็นไปทำงานอย่างอื่นนะครับ ส่วนมากจะเห็นแต่ขุดแต่ตอไม้ยางกับไม้ยูคาครับ ทีมงานป๋านันครับ ป๋านันก็เป็นนายหน้านะครับ ส่วนเจ้าของก็น่าจะเป็นเจ้าของขับเองมั้งผมว่านะ นี่ครับ ส่วนคันนี้ครับเจ้าของขับเองครับ เพราะว่า แกเคยมางัดตอให้เสี่ยตะเป็นประจำครับ นี่ครับ ส่วนคันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นครับปีนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ติดสปอตไลท์สวยครับ นี่ครับ เอามุมนี้ดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็นทั้งสองมุม สองคันครับ นี่ครับ ปะทะกันเลย ดูครับ ดูการงัดความแรงใครแรงกว่ากันครับ น่าจะสูสีกันแล้วครับเนาะ 205 กับ 200 นี่ครับ ดูมืออาชีพงัดครับ เพราะว่างัดประจำนั้นก็จะคล่องหน่อยครับ นี่ครับ สองคันนี้ต้องบอกว่างัดเร็วมากครับ งัดเร็วจริงๆครับ ผมมาเมื่อวานไม่เห็นนะครับ แสดงว่ามาลงเมื่อเช้าครับ โอ้โห ดูครับ ล่อไปเกือบหมดแล้วครับ วันนี้น่าจะเกือบเสร็จนะผมว่านะ นี่ครับ เหลืออยู่ฝั่งนี้ครับ ผมว่าเสร็จแน่มันแน่นอนครับวันนี้ 20 ไร่ครับ ก็ไม่รู้ว่างัดกันอยู่ไร่เท่าไหร่ 1,500 หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้า 1,500 ก็ 20 ไร่ก็ 30,000 แล้วครับ ใช่ไหม 30,000 งัด 1 วัน แบ่งกันได้คันละ 15,000 น้ำมัน 7,000 โอ้ เหลือ 8,000 ค่าสึกล้อครับ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พูดเอาเองครับ เจ้าของรถนั้นจะเหลือกี่บาทเราก็ไม่รู้นะ นี่ครับ ทุกวันนี้ก็รถแมคโครก็เยอะนะครับ งานก็น้อย ไม่ค่อยมีงานนะครับ ส่วนมากรถเขาแถวๆนี้เขาจะไม่ค่อยงัดตอกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไร ส่วนมากก็จะเห็นแต่สองคันนี่แหละครับ ที่งัดตอ ครับ ดูคันนี้ครับนี่ ชอบคันนี้ครับ โหดมาก สายบู๊เลยครับคันนี้ โอ้โห บู๊เหมือนกันกับป๋าเจ๊าะเลยครับ สายโหด นี่ครับ ระดับปรมาจารย์ครับ คนนี้ครับ ชื่อแกนั้นไม่รู้จักครับ แต่รู้ว่าเคยไปงัดให้เสี่ยตะเป็นประจำครับ ตอนที่ยังไม่ทำคลิปนะครับ โอ้ นี่ครับ ที่เป็นกองๆไว้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเผาเองครับ โอ้ ฝั่งนี้ดูครับ ตูดลอยครับ โอ้โห เอาครับ ตั้งท่าใหม่ครับ ดูครับ ดูวิธีแกงัดนะครับ สุดยอด โอ้โห ดูครับ ปื๊ด โอ้ ตอใหญ่นะครับ โอ้ คันนี้ก็เดินมาแล้วครับ นี่ครับ ดูกันเต็มอิ่มเลยนะครับ สองคันครับ เอางัด โอ้โห 215C ครับ นี่ครับ แรงได้ใจครับ ดูครับ โอ้โห โหดครับ ถ้าได้ไปจับคู่กับป๋าเจ๊าะนี่ บันเทิงแน่นอนครับ คนนี้ครับ นี่ครับ กวาดเป็นกองเป็นกอง ทั้งใบทั้งอะไรต่างๆ ครับ แล้วก็เผาครับ ถ้าขุดฝังตอ ราคามันจะแพงกว่านะครับ 2,500 หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ 2,500 ครับ เคยเห็นเสี่ยตะพูด นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ครับ โอ้ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้กับช่องลูกชายป๋าเจ๊าะด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันหน้าคลิปใหม่ สวัสดีครับ